สวัสดีครับผมทุกคน
สวัสดีครับ เขาทำอะไรครับ
ครับสวัสดีกล้อง
สวัสดีครูครับ
อ่ะโอเค
ว่าครูทำอะไรครับ
เดี๋ยวไปสอนห้อง4/2ครับ
โอเคครับ
ครับโอเคเจอกันครับตอนนี้นะครับเราจะไปสอนตรรกศาสตร์นะครับห้องม.4/2 นะครับผมอ้าวนักเรียน เฮ้ยมันต้องบอกทำความเคารพหรือเปล่าวะ สวัสดีครับ เราจะมาสอนกันเนาะ
สิ่งแรกนะครับที่เราใช้สอนนะครับผมก็จะเป็นการเรียนการสอนรูปแบบแบ่งปันความคิดนะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Think Pair Share นั่นเองนะครับต้องขอบคุณคลิปจาก YouTube นะครับผม Competence and Vincent Management นะครับผมอย่างแรกนะครับของ Think Pair Share นะครับก็จะเป็นการคิดนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Think นั่นเองนะครับผู้สอนนะครับกระตุ้นให้ผู้เรียนคิดโดยการตั้งคำถามกำหนดหัวข้อให้คิดหรือให้สังเกตนะครับผู้เรียนใช้เวลาตรงนี้นะครับก็คือใช้คิดเกี่ยวกับคำถามหรือหัวข้อสั้นๆประมาณไม่เกิน 2-3 นาทีนะครับ อย่างที่2นะครับก็คือการจับคู่หรือเรียกอีกอย่างว่าแพรนะครับ ก็คือให้ผู้เรียนจับคู่กันนะครับเมื่อผู้เรียนจับคู่กันแล้วให้คุยกันเกี่ยวกับคำตอบที่แต่ละคนคิดได้และให้เปรียบเทียบคำตอบของแต่ละคนที่คิดได้หรือเขียนมาแล้วนะครับให้วิเคราะห์คำตอบเหล่านั้นว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือว่าคิดว่าดีที่สุดนะครับหรือเข้าใจง่ายที่สุดหรือโดดเด่นที่สุดนะครับผมอย่างที่3นะครับก็ต้องมาแชร์กันหรือว่าแบ่งปันนั่นเองนะครับหลังจากที่ให้ผู้เรียนจับคู่พูดคุยกันแล้วนะครับผู้สอนเรียกผู้เรียนแต่ละคู่ให้แบ่งปันความคิดของผู้เรียนกับเพื่อนๆในชั้นเรียนนะครับก็คือแบ่งปันกับเพื่อนๆในแนวคิดของตนนะครับว่าดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ
สัญลักษณ์ของมันนะครับ อันเนี้ยและใช่ไหมเรามีวิธีการจำยังไงถ้าดูดีๆมันจะคล้ายๆตัวเริ่มต้นของลอลิง ถูกปะ ลองใช้วิธีการจำแบบนี้จะจำง่ายขึ้นนะครับและนี่นะเอาหรือล่ะคล้ายๆกับตัวอะไร คล้ายๆตัวหอหีบถ้าปากไว้เนี่ยคล้ายๆเนาะ เป็นแค่วิธีการจำนะครับถ้าแล้วจำไงดีนักเรียนเห็นไหมมันต้องขีด2ทีใช่ปะขีดมาปุ๊บแล้วก็มีลูกศร1อัน2พยางค์พอดีคำว่าถ้ากับ แล้วนะครับแต่พอมาเป็นขีด3อันปุ๊บเป็นไงก็ต่อเมื่อกี่พยางค์ครับ3พยางค์นะครับสมมติครูบอกว่าประพจน์พีนะ ฉัน มีดินสอและงานหนึ่งประพจน์คิวว่า ฉัน มีปากกา ถ้าครูเอาคำว่าและเข้ามา ตรงนี้มันจะอ่านรวมกันว่ายังไงฉันมีดินสอและปากกาตัวแรกฉันมีดินสอให้เป็นตัวอะไรนะ P ตัวที่สองให้เป็นตัวอะไรนะ Q เนาะตรงกลางคือ และเราก็ใส่สัญลักษณ์เข้าไป ถ้าเขียนใกล้ๆกันจะเป็น P และ Q แบบนี้ถูกต้องไหม ตอนนี้ข้างขวาคุณมีดินสอไหม ไม่มีแสดงว่าตัว P ตัวนี้ไอ้ที่ฉันมีดินสอจะจริงหรือเท็จ เท็จคุณต้องใส่ F หรือ T F นะครับ และเนาะ และโอ๊ยหมดแล้วและ Q ฉันมีปากกาตอนนี้ Q มีปากกาไหม มีเนาะมีจริงไหม จริงนะครับ ถ้าครูพูดตอนนี้ฉันมีดินสอและปากกา จริงไหมตอนนี้ที่ครูพูดเนี่ย ไม่จริงนะครับดังนั้นประโยคนี้ทั้งประโยคจริงหรือเท็จ เท็จเราก็เลยเขียนว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขาอ่านว่าสมมูลนะอันนี้สมมูล สมมูล ครับเท็จนี้ F หรือ T F หรือ T F นะครับเพราะว่าตอนนี้ครูไม่มีดินสอแต่ครูมีอะไร ปากกาอย่างเดียวแต่ครูใช้คำว่าและเนาะ
หลังจากที่นักเรียนนะครับลองเขียนค่าความจริงลงบนกระดาษและคุณครูสรุปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็จะรู้ว่าแต่ละตัวตอบอย่างไรนะครับถ้าจริงและเท็จตอบอย่างไรจริงหรือเท็จตอบอย่างไรได้เป็นอะไร นะครับผมก็คือเราจะมาทบทวนให้นักเรียนฝึกคิดฝึกจำด้วย Blooket นะครับตัว Blooket นะครับจะคล้ายๆ Kahoot นะครับสิ่งที่นักเรียนต้องมีก็คือโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับผมซึ่งม.4/1 เนี่ยมีทุกคนเลย
ตอนนี้นะครับเรากำลังทำกิจกรรม Blooket นะครับผมเป็นการตอบคำถามแล้วก็มาแข่งกันนะครับจากเรื่องที่เรียนก็คือตารางค่าความจริงนะครับ นักเรียนพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วค่ะเริ่ม
สิ่งแรกที่นักเรียนต้องทำนะครับก็คือเข้ามาในห้องนะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อตามใจชอบนะครับ เลือกตัวละครนะครับและเริ่มเล่นนะครับผมวิธีการเล่นก็คือเมื่อตอบถูกนะครับเราจะสามารถเลือกกล่องได้3ใบนะครับ ถ้าเราเลือกกล่องที่ได้เงินเราก็จะได้เงิน บางกล่องก็อาจจะไม่ได้อะไรเลย
เหลือศูนย์แล้วเหรอ อ้าว
หรือบางกล่องอาจจะเป็นการขโมยเงินฝ่ายตรงข้ามขโมยเงินเพื่อน หรือการสลับคะแนนของเรากับเพื่อนก็ได้ครับแต่ถ้าตอบผิดเราต้องรอไป3วินาทีถึงจะตอบข้อถัดไปได้นะครับผม นี่นะครับเด็กๆก็เล่นกันนะครับทั้งขโมยเงินกันแย่งเงินกันสลับเงินกัน นะครับผม ถ้าเขาจำได้และดูตารางเป็นตัวอย่าง นะครับเขาก็จะสามารถ ทำได้ด้วยแล้วก็จำได้แม่นด้วยนะครับเป็นการฝึกย้ำทำย้ำทำย้ำทำไปเรื่อยๆทำย้ำๆทำย้ำๆไปเรื่อยๆนะครับจนเด็กสามารถจำได้ และสุดท้ายเราก็จะได้ผู้ชนะมานะครับผม เราอาจจะให้เป็นรางวัล หรือว่าอาจจะมีข้อเสนอแนะอย่างอื่นให้เขาไปก็ได้
6 5 4 3 2 1เรียบร้อยครับเอาขอเสียงตบมือให้กับที่หนึ่ง
ครับ
คนนั้นคือ เมบีคนไหนเมบีครับโอ้ อ้าวมารับรางวัลครับผมไปขโมยใครมาครับล่าสุดเอาโชว์กล้องหน่อยแล้ว นี่นะฮะ รางวัลได้ไปแล้วนะที่หนึ่งคืออาวนะครับใครอาวสองคน โอเค มาหยิบรางวัลไปครับสองใบมาคนละสองใบเลือกเลยคนละสองใบครับครับโอเค
และนั่นนะครับก็คือการจัดการเรียนการสอนในเรื่องของตารางค่าความจริงของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4นะครับผมเมื่อเราได้ลองใช้กันแล้วนะครับผลลัพธ์ที่ได้จากการนำไปใช้ก็จะแสดงเห็นว่านักเรียนเนี่ยสามารถแยกแยะได้ว่าประโยคใดเป็นประพจน์ได้ ได้ฝึกใช้ตัวเชื่อมประโยคของประพจน์นั้นๆนะครับ กับประโยชน์ที่ตนได้สร้างสรรค์ขึ้นมา ได้ลองผิดลองถูกในการหาค่าความจริง จากการใช้ตัวเชื่อมประพจน์จนกระทั่งสามารถทำตารางค่าความจริงที่ถูกต้องด้วยตนเองได้ และได้ฝึกการจำตารางค่าความจริงเบื้องต้นผ่านกิจกรรมบลูเกตนะฮะที่จะทำให้นักเรียนสนุก และสามารถจำตารางค่าความจริงได้อย่างแม่นยำครับผมครับสุดท้ายแล้วนะครับผมนายภควัต ทัดเทียมนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมคลิปการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning ในครั้งนี้นะครับผมครับสำหรับใครนะครับที่ชอบใจนะครับกดไลค์ติดใจกดแชร์แต่ที่แน่ๆต้องกด Subscribe ด้านล่างนี้นะครับกดได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับขอบคุณครับเจอกัน